สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่บทที่ สิบสองถึงสิบหก นะคะ ย้ายสถานที่นิดนึง บทที่ สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระหังเยปีวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเต มุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจัทคิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวนาสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะสุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลเต ติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะนันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนาปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชชักคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปะปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภัยรัชชันตุ ปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันทะอนันตชินะเตชะสา วัสโมเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชชัมหิวิระวิหารันติมหิตะเลสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโต สุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโคจรามิชินะปัญชเรติ บทที่ สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมิสพิมินสพินิมมิตสาวุทันตังครีเมครังอุทิตโครัสเสรนานะมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชชิตสัพพรัตติงโครปนาละวกมัคขธมัต ขมัทัตทยักขังคันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงคชาวรังอติมัตภูตังทาวคิจักกามสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกขิตคัตขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิสขะ ตมโนชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินจายะ ทุตถวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา ทะเกตุงวาทาพิโรปิตมปิตมะนังอติอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภูชคังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระภุชเคนะธรรมปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุก คาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุมิชุติมิทธิภกาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมะตันทีหิตวานะเนกวิวิธา นิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหากรุณินา มหากรุณิโนนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตนังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลาชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุภาปะสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทักขินังปัทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปัทักขินานิกตวานะละพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสดทิ้งกโรกะโรนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจมัชนะวกา จะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุเชเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธรรมารังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ท้าตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคโลสังโฆโหตุสมาคโวอัฏฐยาจิหิตายะจะอัมเหรักขรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยะ อริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิขังรักขันตุปุตตกังเอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนินโสภาจนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตะเอตวาตะเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธยาสีสังสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง ก็จบไปแล้วนะคะสิบสองบท ก็ขอให้ทุกท่านนั่งสงบกายใจนิ่งหายใจเข้าหายใจออกพิจารณาลมหายใจ ผ่อนคลายร่างกายและรักษาความสงบ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องผองเพื่อนและเจ้านายเป็นที่รักครอบครัวนางกนกพรเพชรตระกูลครอบครัวนุชเนตรครอบครัวชูเกียรติครอบครัวยอดเศรษฐีครอบครัวสามสิงห์ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องผองเพื่อนและเจ้านายอันเป็นที่รัก นางกนกพรเพชรตระกูลและครอบครัว ครอบครัวนุชเนตรครอบครัวชูเกียรติ ครอบครัวบำเทิงเวช ครอบครัวยอดเศรษฐ
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม
ี
แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะแข็ง
ครอบครัวสามสิงห์ ผู้สร้าง แอดมิน และทีมงานทุกท่าน เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพมาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า พี่น้องผองเพื่อนและเจ้านายอันเป็นที่รัก นางกนกพรเพชรตระกูลและครอบครัว ครอบครัวนุชเนตร ครอบครัวบำเทิงเวช ครอบครัวชูเกียรติ ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ผู้สร้าง ทีมงาน และแอดมินทุกท่าน และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความมีแต่ความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีชัยชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการสวดมนต์ สิบหก บทในวันนี้ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เหลืออีก หก ครั้งก็จะครบ สามสิบ ครั้งตาม เอ่อ กติกาของกิจกรรมนะคะ วันนี้วันพระก็สวัสดีวันพระนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ